สวัสดีพี่ๆเกษตรกรและทุกคนที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่ค่ะ วันนี้นะคะ ก็มาทักทายพี่ๆในยามเช้าเลยนะคะ และตอนนี้ค่ะก็พาพี่ๆมาจัดส่งฮิวมัสเหมือนเดิม ตอนนี้นะคะ ก็กำลังแพ็คฮิวมัสกันอยู่เลยค่ะ นอกจากเราจะทำแบรนด์ของเราแล้วนะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ของวิสาหกิจชุมชนผลิตฮิวมัสบ้านนาสักของเราเองนะคะ เราก็ยังรับผลิตแบรนด์ด้วยค่ะ นี่ถุงสีเขียวๆแบบนี้ก็เป็นแบรนด์ของลูกค้าของเรานะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่ต้องการจะเปิดใจทดลองใช้ฮิวมัสล้านปีอินทรีย์แม่เมาะของเรานะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยค่ะ ซึ่งมดมีบริการตั้งแต่ 1 กระสอบ 2 กระสอบขึ้นไปเลยนะคะ หรือพี่ๆต้องการที่จะผลิตแบรนด์เป็นของตัวเองก็สามารถสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะนี่ก็คือเป็นแบรนด์ฮิวมัสของลูกค้าเองนะคะฮิวมัสของเราค่ะเป็นฮิวมัสแท้ 100% ซึ่งผลิตจากแร่รีโอนาไดต์นะคะ ตัวรีโอนาไดต์นี้นะคะมีคุณสมบัติพิเศษนั่นก็คือมีอินทรีย์วัตถุสูงช่วยในเรื่องของการปรับโครงสร้างของดินค่ะมดอยากให้พี่ๆเกษตรกรเปิดใจทดลองใช้ดูนะคะ พี่ๆต้องการให้มดบริการในส่วนไหน สามารถสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาก่อนได้เลยนะคะ มดรอให้บริการพี่ๆอยู่ค่ะ